คลิปนี้ก็จะพามา ดูแม่ค้าขายพวงมาลัยนะจ๊ะ เดี๋ยวตามติดแม่ค้ากันเลยนะจ๊ะ นี่ พวงมาลัยร้อยเองสวยทุกพวงนะคะ ไปอาเดินนำหน้า
ไปไหน
อาจะไปขายตรงไหนล่ะ
ฟังขนน
เหรอ
เออ
หนูไม่ตามมันไม่ตามอะรถเยอะ
ไปฟังโนน
เหรอ อาไปหนูถ่ายตามหลัง
หายไปไหนมึงอ่ะ
หนูลง YouTube
อ๋อ ลง YouTube ไปขายอะเหรอ
ไปเรามาขายพวงมาลัยกันนะจ๊ะ ไป อาขายพวงเท่าไหร่นะ20เหรอ
ฮะ
พวงเท่าไหร่20
มันไม่ติด
พวงเท่าไหร่
20
ไปเดี๋ยวหนูไปด้วย เดี๋ยวเราไปขายกับแม่ค้ากันนะจ๊ะ ตอนนี้วิ่งข้ามถนนมาแล้วนะจ๊ะ อ๋อนั่งขายตรงนี้นั่งขายตรงนี้
ลงไปขายอะเหรอ
เดี๋ยวอาลงเดี๋ยวอารอดูอาขายก่อน ตรงนี้ตรงสี่แยกไฟแดง จังหวัดสิงห์บุรีนะคะตรงนี้ นู่นตู้แช่สิงห์บุรี ตรงนี้ไฟแดงพอดีนะคะตรงนี้ไฟแดงพอดี เอาละรถติดไฟแดงตรงนี้รถติดไฟแดงนะคะ มีขนมโดนัทขายด้วยนะคะขนมโดนัทถุงละ20นะคะ โดนัทจ้าถุงละ20นะคะ นี่นะคะพวงมาลัยร้อยเองนะคะพวงละ20 บาท ตรงนี้รถติดไฟแดง ข้างนี้ไฟแดงฝั่งนี้ไฟเขียว
จะเดินตามกูอีกไง
ไม่เติมหนูรอตรงนี้แหละ
ฮะ
เดี๋ยวหนูถ่ายตรงนี้แหละ
อ๋อ ไปโน่นเลย
ไป รถตู้กรุงเทพหันค่ะ ตาต้องไวต้องวิ่งต้อง อะไรอะต้อง ไวหน่อยอะเพราะว่ารถติดไฟแดง ไปแล้วจ้ารถไปแล้วจ้า ไปแล้วรถ กรุงเทพหันคารถร่วมบขสนะคะรถบขสไปแล้ว แล้วก็ ภายในรถ พวงมาลัยแห้งเขาก็ฝากเอามาทิ้งด้วย ขนมโดนัทถุงละ20 บาทนะคะถุงขนมโดนัทฝั่งนี้ไฟแดงนะคะติดไฟแดง รอไฟเขียว ตอนนี้ไฟเขียวแล้วจ้าเลี้ยวซ้ายแล้ว เลี้ยวซ้าย ทางนี้ก็ติดไฟแดงอีกรอบหนึ่งขนมโดนัทถุงละ20แม่ค้าที่ขายพวงมาลัยขายขนมตรงนี้ก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะว่ารถบางทีรถวิ่งไว บางครั้งก็ซื้อขนม แต่พอจะให้ตังค์รถก็ไฟเขียวพอดี ทางนู้นไฟเขียวพอดี กว่าจะขายได้แต่ละพวงก็นานเหมือนกันกว่าจะขายได้แต่ละพวง ไปแล้ว รอรถติดไฟแดงอีกครั้งหนึ่งก็จะขายกันอีกครั้งหนึ่ง ขายไปเรื่อยๆ ติดไฟแดงก็ขายอีกครั้งหนึ่ง ดีนะมีต้นร่มต้นไม้บัง อ้าวเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ดูรถด้วยนะ สภ.อินบุรี ไปแล้วรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา